จันไร
จันทาลัยค่ะ เรียกจังไงก็งอนแล้ว
โอ้ย ใส่ไว้ มีอยู่แค่เนี้ย
ไอ้หนูรางวัลใครริมโดนหนึ่ง
เหมือนขี้หมาเลย
ครับ นี่ครับ
ขอบคุณนะครับ
ไอคนที่เขานั่งแล้วก็กวักมือเรียกเขาจังเขาขี้เกียจลุกไอคนที่ยืนน่ะเรียกมั่งเถอะ
เออ
ครับ
ขอเกี้ยว
ขอบคุณครับ
เกี่ยวเลย
เกี้ยวนะจันไร
ชะ
เรานะกุดีเตี้ย
ฮะ
นะกุดีเตี้ย
ชื่ออะไรนะ
นะกุดีเตี้ย
เอีย
อะไร กุเตี้ย
เตี้ย
แม่ดอก
พ่อมึงสิ ยังไม่ได้ทันไรด่าแม่กูแล้ว
อะไร
มึงรักกูยังไง
จะร้อง
มึงจะร้องไงมึงบอกแม่แม่ด่าแม่เขา
แม่ดอกสโหนบานเช้า
อ๋อ
สโหนสะเดา
จะร้องเพลง
ใช่
แล้วขึ้นคำว่าแม่มึงเน้นมากเลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
นึกว่าด่าแม่
แม่ดอกสโหน บานเช้า
พอดอกสะเดาบานตอนเย็นๆ
ผู้หญิงอะไรแม่ทั้งหน้าทะเลน
จะอยากหน้าเล่นกับเขาก่อนทำไมกัน
มองความสวยก็รอมันเห็นความขวา รักไม่ลงเขามองเอียง สวย
พอแล้ว
ไอ้ผู้ชายแห่งสวย
ยังไม่จบ ยังไม่จบ
จบเถอะ ถ้ามึงไม่จบกูตาย โอ้โหกระทืบซะขี้หักในเลย แล้วมึงเล่นอะไรมึงดูด้วยมึงกระทืบมึงถีบอย่างเงี้ย แล้วกูใส่สีเนี้ยเดี๋ยวคนถ่ายคลิปไปจะหาว่ามึงอะทารุณพระ
อยู่เฉยๆอย่าขยับ ไม่ลงเลย อดได้แล้ว